เมื่อญี่ปุ่นเปลี่ยนชื่อจาก V League เป็น SV.LEAGUE ฤดูกาล 24 ถึง 25 มีสาวไทยถึง 7 คนเข้าร่วมแข่งขัน เตรียมพบกับความมันที่ทะยานพุ่งขึ้นอีกระดับ แฟนๆวอลเลย์บอลจะได้เห็นการต่อสู้สุดระทึกที่ทวีความเข้มข้นยิ่งกว่าเดิม ความดุเดือดของเกมเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน รอชมความปังจากนักตบสาวไทยที่พร้อมจะสร้างตำนานกับลีกใหม่นี้ได้เลย นุสราเตรียมพร้อมนำทัพสีม่วงกับสมาชิกใหม่ พร้อมบุกล่าแต้มเพื่อทะลวงชัยชนะในสัปดาห์ที่ 2 แบบสุดมันในลีกอเมริกา Athletes Unlimited Pro Volleyball และฝากกดติดตาม 168 Comment Channel ด้วยค่ะ โอ้โห ตอนนี้เนาะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ คือลีกอเมริกาเนี่ยก็เริ่มสัปดาห์ที่ 2 และสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ SV League ก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วโอ้โห ต้องบอกว่า ไม่รู้จะดูลีกไหนเลยนะคะ มา 168 Comment Channel ก่อนเลยค่ะ เริ่มต้นคลิปนะคะ มาที่ SV League ของญี่ปุ่นกันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง SV League ของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วในสัปดาห์ที่ 1 วันที่ 12-15 ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งที่บอกว่ามีความมันเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่ามีสาวไทยของเรา 7 คนค่ะ ที่ร่วมในลีกนี้ฤดูกาลนี้นั่นเองนะคะ คุณผู้ชมคะ 168 Comment Channel ทวนอีกทีนึงค่ะว่าสาวไทย 7 คนมีใครบ้างค่ะ เริ่มจากน้องเพียวอัชรพรคงยศ NEC Red Rockets น้องแนนทัดดาวนึกแจ้ง และน้องนุกนิกณัฎฐณิชาใจแสนอยู่ PFU Blue Cat น้องเตยหัตถยาบำรุงสุขอยู่ควินซีคาริยา น้องบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีอยู่วิกตอรินะฮิเมจิ น้องยูฟ่าดลพร สินโพอยู่อารันเมยามากาตะ และน้องไก่ วิมลรัตน์ธนพันธ์อยู่กุมะกรีนวิงส์เป็นไงคะ โอ้โห7 คนนี่แบบว่าฝีมือสุดๆเลยนะ คุณผู้ชมคะ จะไม่บอกว่าลีกญี่ปุ่นเนี่ยสุดมันได้ยังไงอะฤดูกาลนี้เนี่ยเขาปรับทัพลีกใหม่ค่ะ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น SV League คือยกระดับลีกญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น จับตาดูนะคะว่าสนุกแน่นอนค่ะ มาพูดถึงโปรแกรมการแข่งขัน SV League สัปดาห์ที่ 1 นี้นะคะจงบอกว่าเริ่มสัปดาห์แรกเนี่ยประเดิมสนาม 4 คู่ด้วยกันนะมันหยดเลยค่ะ เริ่มต้นคู่ที่ 1 เวลา 12 นาฬิกา NEC Red Rocket ของน้องเพียวอัชรพรคงยศเจอกับทีมไซตามะอาเกโอเมดิกค่ะ และเวลา 13 นาฬิกาเนี่ยมีทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันค่ะ เริ่มจากทีมเดนโซแอลิบีเจอกับอารันเมยามากาตะของน้องยูฟ่าดลพรสินโพและคู่ที่ 2 PSU Blue Cat ของน้องแนนทัดดาวและน้องนุกนิกเจอกับทีมวิโตรินะฮิเมจิของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี และคู่ที่ 3 นะคะ ทีมโอกายามะซีเก้าเจอกับโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซีของน้องเตยหัตถยาบำรุงสุข โอ้โห คุณผู้ชม เวลานี้นะแข่งกัน 3 คู่ตรงกันเลยอ่ะไม่รู้จะเชียร์คู่ไหนนะคะ ที่สำคัญก็คือว่า True เนี่ยนะคะเขาถ่ายทอดสดแจ้งมาว่าถ่ายทอดคู่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือคู่นี้ค่ะ คู่ของ น้องแนนทัดดาวและน้องนุกนิกนะคะ คือทีม PFU Blue Cat เจอกับทีมของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีคือทีมวิโตรินะฮิเมจินั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะยังไงยังไงเนี่ยนะคะรออัปเดตอีกทีค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอัปเดตเพิ่มเติม หรือว่าเดี๋ยวจะปักหมุดให้ค่ะ มาต่อกันนะคะ มาฟากอเมริกากันบ้าง โอ้โหสำหรับอเมริกานี่นะคะ ในรายการ Athletes Unlimited Pro Volleyball ค่ะ จะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในรายการทางลีกอเมริกานะคะสำหรับลีกนี้เนี่ยก็คือมีการคิดรูปแบบรายการขึ้นใหม่ สนุกมากๆเลย แล้วก็มาถึงสัปดาห์ที่ 2 ค่ะ ที่จะเริ่มแข่งกันหลังจากที่จบสัปดาห์ที่ 1 ไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้กัปตันคนใหม่ทั้ง 4 ทีม 4 สี ก็มีการรับตัวสมาชิกในทีมตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทวนกันอีกทีค่ะ เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามาชมเนี่ยเพิ่งจะได้ดูลีกนี้ แล้วก็ยังไม่ทันได้อัปเดตนะคะ เริ่มจากนักกีฬาทั้ง 4 คนที่ได้เป็นกัปตันทีมในแต่ละทีมของตัวเอง ในการแข่งขันสัปดาห์ที่ 2 ล่าสุดนี้นะคะ ซึ่งเป็น week ที่ 2 ได้ถูกกำหนดมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือทีมสีทองได้แก่เบธเนียเดลาคูสทีมสีส้มคือเบธนีอัเบอร์คอมบี้และทีมที่ 3 สีน้ำเงินหรือสีฟ้านะคะ ได้แก่เคล่าแคฟฟี่ และทีมที่ 4 คือทีมสีม่วงนุศรา ต้อมคำนั่นเองค่ะสำหรับผู้เล่นที่ได้มารวมเป็นทีมโดยผ่านการ draft มาเนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด 11 คนรวมทั้งกัปตันทีมด้วยนะคะ ส่วนวิธีเลือกสมาชิกในทีมก็คือว่ากัปตันทั้ง 4 คนเนี่ยค่ะจะผลัดกันเลือกทีมละ 1 ตำแหน่งหรือว่า 1 คนนั่นเอง ก็แล้วแต่จะเรียกนะคะเป็นอันนี้เป็นที่เข้าใจกันค่ะ นั่นย่อมจะมีตำแหน่งที่สมหวัง แล้วก็สมหวังรองลงมา หรือโหได้ดังใจคิดเลยตั้งแต่แรกก็เป็นไปได้นะคะ ทีมอื่นอาจจะไม่ทันได้เลือกแบบนี้ก็เป็นได้เช่นกันค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ เพื่อให้เข้าใจ logic ที่แท้จริงของกติกาเกมของเขาว่าในแต่ละทีมเนี่ยค่ะ จะมีความสมหวังไม่100%มากน้อยต่างกันไปนั่นเองค่ะ แต่นี่แหละค่ะมันคือกติกามันคือเกมที่แบบว่าสนุกของลีกนี้นะคะ เกมเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ คือผู้เล่นเป็นผู้เลือกค่ะ และในระหว่างการแข่งขันเนี่ยก็มีแผนการเล่นการแก้เกม ทักษะของผู้เล่นที่สำคัญมองข้ามไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแต้มของทีมในเกมต่อแมตช์นั่นเอง และยังมีแต้มของผู้เล่นเองก็มีความสำคัญที่มีการให้คะแนนต่างกันในแต่ละตำแหน่งด้วยนะคะ มีทั้งบวกทั้งลบนะ และมีคะแนนลบมากกว่าคะแนนบวกก็มีค่ะ บางตำแหน่งมีแต่บวกไม่มีลบก็มี โอ้โห เอาสิ การคิดคะแนนของเขานะ สนุกมากๆเลย ระหว่างแข่งขันเนี่ยก็ให้เราเนี่ยดูเกมไปปกติค่ะ อย่าเพิ่งไปคิดแต้มบุคคล เดี๋ยวเอาไว้มาดูตัวเลขทีหลังค่ะ มาโฟกัสลงลึกที่ทีมของนุศรา ต้อมคำทีมสีม่วงกันนะคะ มาดูกันนะคะว่าสมาชิกที่นุศราต้อมคำเลือกนั้นมีใครบ้างค่ะ เริ่มจากคนที่ 1 นะคะเมดิสัน คิงดอน ลิเชล ชาวอเมริกัน ตำแหน่ง outside hitter มีคะแนนสูงอันดับที่ 5 คนที่ 2 นะคะคือคัตเบล ชาวอเมริกัน ตำแหน่ง Opposite หรือ B หลัง มีคะแนนสูงเป็นอันดับที่ 17 ค่ะ คนที่ 3 คือโทรี่ ดิกสัน ชาวอเมริกัน ตำแหน่ง Middle Block มีคะแนนสูงเป็นอันดับที่ 9 และคนที่ 4 นะคะคือจิโอวาน่า มิลานาเจียเด ชาวอเมริกัน ตำแหน่ง outside hitter มีคะแนนสูงเป็นอันดับที่ 25 ต่อมานะคะ คนที่ 5 คือคัสบราวน์ชาวอเมริกันอีกแล้วนะคะ ตำแหน่ง Middle Block มีคะแนนสูงเป็นอันดับที่ 42 ค่ะ คนที่ 6 ก็คือลินซี่แวนเดอร์ไวท์ชาวอเมริกัน ตำแหน่ง outside hitter มีคะแนนสูงเป็นอันดับที่ 14 คนที่ 7 อลิชาแกรสชินเดรส ชาวอเมริกัน ตำแหน่ง setter มีคะแนนสูงอันดับที่ 10 ค่ะ คนที่ 8 นะคะจาเนซิส คอลลาโซ ชาวเปอร์โตริโก ตำแหน่ง Opposite มีคะแนนสูงเป็นอันดับที่ 35 คนที่ 9 นะคะ มาเคราไวท์อยู่ทีมชมพู่ค่ะ คนนี้นะคะ อยู่อีกลีกนะคะ นั่นคือทีมออเรนโดค่ะ เป็นชาวอเมริกัน ตำแหน่ง middle block มีคะแนนสูงอันดับที่ 39 และคนที่ 10 นะคะคือโนมาลิสเบเลสอากอสโต ชาวเปอร์โตริโก มีคะแนนอยู่อันดับที่ 30 ค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพรวมของสมาชิกทีมสีม่วงของเจเจนุศราต้อมคำของเราค่ะ สังเกตไหมคะว่ามีคนอเมริกันอยู่ตั้ง 8 คนเลยนะ เรียกว่าแทบจะยกทีมของเจเจเราเลยอะค่ะ และสังเกตอีกอย่างนะคะก็คือว่าอันดับคะแนนของแต่ละคนเนี่ยค่ะเอาเข้าจริงๆเนี่ยคะแนนจะไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่เลย ยกตัวอย่างนะคะ นุสราของเราเนี่ยค่ะมีคะแนนสูงอันดับที่ 4 มีคะแนนภาพรวมทั้งหมด 713 คะแนนนะคะ ส่วนเมดิสันคิงดอนนะคะมีอันดับคะแนนสูงเป็นอันดับที่ 5 มี 711 คะแนน ห่างแค่ 2 คะแนนเองอะค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะเมดิสันเนี่ยจะเป็นกัปตันทีมแทนนุสราของเรานั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าตรงนี้หรือเปล่านะคะ ที่เป็นเหตุทำให้นุสราเนี่ยค่ะเลือกเข้าทีมเป็นคนแรกเลยก็เป็นได้ค่ะคุณผู้ชมคะคราวนี้นะคะ มาดูตารางการแข่งขันกันค่ะสำหรับทีมนุสราทีมสีม่วงของเราในสัปดาห์ที่2นี้นะคะ จะแข่งขันกันวันนี้ค่ะ วันที่ 12 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ ทีมสีม่วงนุศราต้อมคำจะเจอกับทีมเบทเนียเดลาคูสซึ่งเป็นกัปตันทีมเดิมนะคะ และวันที่ 14 ตุลาคมนะคะ ทีมสีม่วงของนุสราจะเจอกับทีมสีส้มของอเบอร์คอมบี้ค่ะ วันที่ 15 ตุลาคม ทีมสีม่วงของนุสราจะเจอกับทีมสีน้ำเงินหรือสีฟ้าของแคฟฟี่นั่นเองนะคะ สำหรับเวลาเดี๋ยวแอดมินจะมาปักหมุดให้อีกทีละกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ดูตารางการแข่งขันดูทีมดูรายชื่อแล้วเป็นไงคะ น่าสนุกขึ้นไปอีกเนาะ week 2เนี่ยค่ะ คือผู้เล่นทีมเดิมเนี่ยก็ต่างแยกย้ายกันไปมีทีมของตัวเอง แล้วก็กลับมาแข่งกันใหม่นะคะ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะ แอดมินก็จะติดตามมารายงานกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อย่าลืมตามลุ้นตามเชียร์กันสำคัญคือดูฟรีอีกแล้วค่ะ ติดตามชมการถ่ายทอดสดผ่าน VB TV นะคะ เข้าไปสมัครไม่ยากค่ะ พอเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยนะคะ ก็ปรับตัวเรียนรู้เว็บไซต์กันพักหนึ่งก็เข้าใจค่ะ คุณผู้ชมคะ ความสนุกของ 2 ลีกระหว่าง SV League จากญี่ปุ่น และ Athletes Unlimited Pro V League จากอเมริกาก็จะระเบิดขึ้นอีกแล้วนะคะ โอ้โห อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ คอมเมนต์กันมาว่ารักใครชอบใครเชียร์ใคร ชอบลีกญี่ปุ่นเพราะอะไรชอบลีกฝั่งอเมริกาเพราะอะไรนะคะ หรือจะพิมพ์ชื่อนักกีฬาใต้คลิปก็ได้ค่ะ อยากให้แสดงพลัง FC นักตบสาวไทยให้ชื่นใจกันเยอะๆเลยนะคะ ก่อนจบคลิปเช่นเคยค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ที่เอ็นดูช่องนี้เข้ามาพูดคุยเรื่องวอลเลย์บอลด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดถึงเป้าหมาย 50,000 follow up เร็วๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไปละ สวัสดีค่ะ